เจาะเมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ 10 ชั่วโมงผ่านไป ยังแรงไม่หยุดนะครับ ถ้วยนี้ถ้วย 1.5 ลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถ้วยนะครับ ขึ้นไปหลังจากกวนน้ำกรดเสร็จแล้วนะครับ ต้นนี้ 251 หลังจากพักต้นนะครับ เนื่องจากพายุเข้ามาค่อนข้างหนักนะครับ ผลประกอบการก็อย่างที่เห็นครับ น้ำยางออกเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าพักต้นหลายวันนะครับ หลังจากนี้ผมก็ต้องพักต้นอีกประมาณ 4-5 วันเพราะว่าติดภารกิจนะครับ อันนี้เป็นเข็มแรกหลังจากเติมฮอร์โมนนะครับ ถ้ามาสายกว่านี้ก็น่าจะล้นครับ ระบบเจาะร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเอทิลีน let flow นะครับ ให้ผลผลิตสูงนะครับ ทำงานน้อยลงนะครับ สวัสดีครับ